โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมของลิงใน patch ใหม่ครับ ซึ่งเป็นลิงสายครีนะฮะ แล้วของใหม่มาเนี่ยเหมือนจะ support ลิงมากครับ เพราะครีแทบทุกดอกเลย เริ่มกันที่รองเท้าก่อนครับ รองเท้าเนื่องจากลิงเป็นตัวโรมมิ่งนะครับ ต้องไปวิ่งทุบคนอื่นคนนี้ทีเนี่ย รองเท้าที่ดีควรจะพาให้ลิงเดิน gank ได้ดีๆฮะ แอร์เมสเด็กมาก่อนแน่นอน ทีนี้ ชิ้นถัดไปครับ เนื่องจากลิงก็เน้นคีนะฮะ ถ้าเกิดออกรู Rampage ด้วยเนี่ยจะยิ่งแรงดังนั้นเนี่ย ชิ้นแรกแนะนำเป็น Slick Sting ครับ แต่ผมไม่ได้มีรู Rampage นะ Slick Sting เป็นไงก็เนี่ยฮะ เดี๋ยว บึ๊บบึ๊บเนี่ยฮะยังไม่คีนะ คีแล้วเห็นไหม ออกแค่ Slick Sting ก็ สองสามดอกคีทีแล้วครับ นี่ชิ้นเดียวนะ ออกเสร็จปุ๊บ ลิง เมื่อก่อนโจมตีช้ามีอีฟิตคอมาครับของใหม่ โจมตีเร็วมาก และยิ่งติดที่ยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นสี่สิบครับตอนนี้ มาออกเลยดีกว่าครับ มา หาเหยื่อหาเหยื่อ เทนก็ได้ครับ เอาโห ขี้ ขี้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  ขี้นั่นอะไรเห็นไหม แล้วถ้าเกิดอยากขี้แบบสุดๆเลยจริงฮะ นี่ครับชิ้นนี้ต่อ เดี๋ยวนะ เปิดให้ดู ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ เครฟซันติครับผม อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบสเซ็ตตอนนี้เนี่ยเฉพาะ rune ครับ เอ้ยเฉพาะไอเทมเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ความขี้ดูความขี้ของมันนะฮะ ขี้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  ทุกดอกเลยครับ อือหือ แล้วเราจะติด passive นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็น แปดสิบ ขี้เข้าไปอะขี้มันเข้าไปเนี่ย ดูดิ เรียบร้อยครับผม นี่คือขี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ skill เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อมนี่อาร์มชิ้นหนึ่งแล้วก็เฟเรียทูเลย มาดูครับเป็นยังไง ขอเหยื่อเป็นมังกรครับ ไอ้เจ้าเนี่ยฮะ ไม่ได้บวกคีนะ อมนี่อาร์มแต่ว่าพอ ใช้ skill ปุ๊บมันจะแรงขึ้น เดี๋ยวทำให้ดู ปุ้งครับ คีเข้าไป คีเข้าไป คี คีเนี่ยครับสลายล่างไปเลย เป็นอะไรที่แรงมากนะครับ ช็อตนี้ อยากจะบอกว่าเป็นลิงคีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ครับ ถ้าเกิดออก rune Rampage นะ นี่นี่ไม่มี rune Rampage นะ นี่คือออกแค่ rune ธรรมดาเจาะเกาะของ นี่ดูดิ มังกรพวกๆครับ ไปดูของบ้างดีกว่าไป ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอลุยของให้เมาเมามันครับผม ตีเร็วมากเพราะมีไออีฟิตคออ่ะทำให้กเรียกว่าเนี่ยดูคิคิอือหือ นี่เวลสี่นะ เวลหกอะคิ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  คิรัวๆคิรัวๆคิรัวๆอย่าอย่าทำเราคองเราจะชนะนายตอนเวลหกเรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ ลิงสายคีออกไอเทมให้ดูอีกทีนะฮะ เป็นเท้าแอร์เมส สลิกสติง อีฟิตคอของใหม่ ดาบคีครับ คริฟซันติ โอมนิอาร์ม เพื่อการกระโดดทุบอย่างรุนแรง และ เฟเรียทูครับ เพื่อ damage ที่มหาศาลบานไทยครับผม ก็ขอจบคลิปลิงคีร้อยเปอร์เซ็นต์ในเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม ปอลอ ก่อนจากจะบอกว่าถ้าออกรูนคีด้วยมันถึงจะคีร้อยนะ ถ้าไม่ออกรูนรูนครีได้คีแปดสิบนะ สวัสดีครับ ถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ